สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นสกุลทุกคนเด้อสบายดีส่องเฒ่าแม่เนาะ
สวัสดีป้าลุง สบายดีพี่น้องวัตถุกูทุกคนเด้อกำลังสิมกเขียด
เอา หมกเขียดเลยพี่น้องเอ้ย
สิมกเขียดน้องมดก็ให้ตำกระเบือให้ซอยกันหลายคนมันจังสิได้กินไว้พี่น้อง
ย่ากับหลาน ห้องอยู่เป่งเป่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เขียดอันเขียดกับพ่อน้องมดนั่นแหละเอามาให้ สิมกเขียดพี่น้องบ่ได้กินนะ โอ้ย
เอาละ
มกจนลืมแล้วนะแต่สิได้ละมกเขียดนะแต่เดียวนะ
หันมาให้เฮาหน่อยแม่เจ้าสิบ่ให้เขาเจ้าเบิ่งข้างหลังนี่บ่ซับก็ได้
และคืออยาก
เจ้าว่าสิบ่พอมึงเขียนจัก
ผู้บอกกินกบกินเขียดกะขอโทษขออภัยนำละลายเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาน่ะมัก
อืม อืม
เขียด
อืม
ขอโทษขออภัยนำละลายผู้บอกกินกบกินเขียด
ย่า ใส่จักมา
ใส่ละลายโลดพอดีเผ็ดๆนั่นแหละ10หน่วยบ่ มาพริกนะแม่
แต่ว่าเฮาน่ะกินแบบได้ก็ได้เขียดนะพี่น้อง
ห่วย
เขียดกับกบนะ
ห่วย
มื้อสามเทื่อสี่เทื่อเฮาก็กินเขียดกับกบนะ
อืม
แต่ว่าอาหารอื่นน่ะเฮามันบ่เข้ากันกับเฮา
แม่น
ขอโทษขออภัยนำละลาย
สับกบสับเขียดเอ้ยสับเขียดบ่มีกบดอกพี่น้องเขียดโม่
เฮา กะใส่แล้วแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็มาซับให้มันมุนๆ
อืม
มักเล่นยังบ่
นี่เลยห่อมาในถุง เล่นน้อย
อืมมื้อนี้เนาะมัน
ไปยังเฮ้ย โอ้ยยังเห็ดกินบ่ได้ออกไปแอบไปล่มเลย
ตา ตากระเบื้อแหลกอยู่เฮ้ย ฮะ
ตำมันเหล็กเด้อฮะ
หันหน้ามาหาอาติล่ะ
ให้เด้อ หันหน้ามาสบายดีป้าลุง
บายดีแล้ว ถ้าตำกระเบื้อนี่
ตำกระเบื้อให้ยา
มันสิไปย้อนเสียงเพลงเด้อเฮ้ย
เออปี11หมากได้
11หมาก
น้อยเดียว
อืม
มันชีเพ็ดเพ็ดโลดให้อามึง
เพลงมันจังแซ่บ
เจ้ากินอะไรติ
อาบ่ย่านเรื่อง
หันหน้า หันหน้ามาดูให้มันตำข้างนอกพี่อืมหันมาพี่เอ
ไม่อยากจะกินอะไรจ้ะ
ได้เบิดขนาด
อย่าเราบ่กินดอกมกเรามากินต้มกินปิ้งกินจี่
ย่าบ่มักมก มีแต่อามึงละมักกับอาว
อืมตำ
อาวก็มัก มก
อืม มักคุคน ลัดป่ามาหาเฒ่าแม่ซับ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 
ซับจนมันหมุนบ่ได้พี่น้อง
ฮะ โดย โดย
สับจนมุ่น
เฒ่าแม่เอ้ย <laughs> เฒ่าแม่จ๋า ระวังสับนิ้วนะจ๊ะ หมกเขียดพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบือเนาะ
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ บาดนี้เฮาพักแล้ว แล้วกะเฮาก็มาตำก่อนแหละพี่น้องเอ้ย มานวดใส่แหละ นวดใส่แล้วก็แนวนวดก็เอาลง แล้วปลาแดกก็เอาลง สิใส่หมากเล่นลงไปบาดนี้ ส้มมันน่ะเป็นหมากเล่นพี่น้อง หมกเขียด ไผบ่กินกบกินเขียดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากัน แต่ว่าเฮานี่มักกบมักเขียด ส้มมันนั่น ส้มหมากเล่น จักมันสิจางสิเข้มแล้วเนาะพี่น้อง ของแนวบ่ได้ซิมเนาะ แนวใดก็แม่นแนวแล้ว หมกสุกก็สิได้ตอกเลยแหละ รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่ไผได้โตเด็ดโตดีกะบอกยายแน่ พอได้ค่าหมากค่าพลู พลูก็ซื้อมื้อนั้น มื้อซื้อ 10 พัน
เสร็จบ่
บ่ ของหลายคนเขาเจ้าเอามาโม่มาทานเนาะ มันก็ยังหลายหั่นแหละ มาฮอดสิเน่าที่ โอ้ย เก็บผักมา โอ้ย ย่านแซ่บบ่ให้เว้าอยู่หมกเขียดนี่พี่น้อง ย่านแซ่บบ่ให้เว้าอยู่ เอาผักบั่วลง หมกใส่ผักบั่ว ส้มหมากเล่น ใส่หัวเชียงไค หัวเชียงไคก็เอาลงแล้ว บ่ทันเห็นซ้ำดอก ใส่ใบผักบั่วกับหัวเชียงไค <coughs> อันนี้ผักอีตู่พี่น้อง สิเอาผักอันนี้ลงนำอีก ผักอีตู่ ซอยนำสกันโลดผักอีตู่ เฮาก็มานวดสกันบาดนี้ จักสิจางหรือคือสิเข้มก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งแหน่น้องแคท
บ่กล้าซิมดอก บ่แม่นป่นกุ้ง
ห่วยบ่ซิมนี่สิฮุบแต่เกลือลงได้นี่น่ะ ป๊าดโธ่ เป็นตาแซ่บแท้ๆเนาะพี่น้อง หากจักมันสิจางหรือมันสิเข้ม เป็นจั่งใดเนาะ พอแล้ว จักสิจางสิหยังเนาะ ใส่ไปตามกับสิว่าอย่างนี้มันก็เดียว เอาไว้จุ่มน้ำให้แหน่เฮ้ย หมกใส่ใบตองพี่น้อง
มันตองหน่อยเนาะแม่เฒ่า
ใบตองน้อยเลยหมกเนี้ย มีแต่ตองน้อยตองสั้น โอ้มันนะ
นายโพดอีกแล้ว
มันผัดบ่หุง ใบตองบ่หุง ถ้าแม่นใบตองใหญ่เลยก็เฮ็ดหมกบักใหญ่จะจกเป็นเจกโลด อันนี้ตองน้อยก็เฮ็ดหมกน้อยเอา หมกใหญ่
เจ้ายังบ่ส่วนโพดมันบ่เนาะของเอาตอกเอา
บ่
แม่น
บ่ชวนมันดอก
มาเอาเข่าอีกซะบ่อันนั้นน่ะ
โอ้ สิกินเบิดบ่
เอามาเมียนนะ ได้สี่หมก
หักกล้วยก็ยังเหลืออยู่
เออเหลือก็ไว้กิน
เออ หักพ่อเลย จะว่าพ่อจะพ่อเศร้าโค้งผมบ่จ้ะ
อ่าโต
เป็นจังได
กินปานใดแท้
ได้จากมกยาย
บ่ทันได้นับ มันลงตรง
หันหน้ามาคุณแม่
มันลงตรงโลก
มาหัว ฮุบสินได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกพี่น้องบ่ฮุบก็ได้
เราใส่ส่งอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่ง พาดไปโลดอีหยังมันก็สิบ่ออกมาให้เบิ่งดอก
เลี้ยงมาด้วยแม่ ได้จังมกแม่
ได้เจ็ด
เจ็ดผู้หนึ่งผู้ละห่อสองห่อพี่น้องเอ้ย
ได้เจ็ดหมกพี่น้อง
แม่ยายเงื่องมกหนึ่งมากินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง้ใจให้สาวแม่หน่อยเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
โอ ย สบายดี
ี